สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครวันนี้อยู่กับแอดมินฝนวันนี้แอดมินนะคะมีรถเก๋ง5ประตูมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะก็คือเจ้าตัวคันนี้เลยนะคะเป็น Honda HR-V นะคะปี 2023 สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะเริ่มจากกระจังหน้าของเขาก็เป็นสีดำนะคะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์ Honda นะคะแล้วก็จะตกแต่งด้วยแถบสีน้ำเงินนะคะเพื่อความสวยงามส่วนไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟ Full LED นะคะมาพร้อมกับไฟ Daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะหลอดไฟของเขาก็สวยงามมากกินขาดเลยแค่หลอดไฟก็กินขาดนะคะด้านล่างนะคะมีไฟ Daylight ตอนกลางวันมาให้ด้วยนะคะชุดแต่งสเกิร์ตของเขาก็จะตัดด้วยสีเทากับสีดำนะคะแบบนี้เลยสวยงามมากล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กอัลลอยเดิมๆจากศูนย์นะคะยางนะคะเป็นขอบ17นะคะสวยงามมากมาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะกระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกด้านล่างมีกล้อง LaneWatch มาให้ด้วยนะคะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เป็นกล้องมองข้างนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็จะมีที่ครอบกันรอยมาให้ด้วยนะคะเป็นลายเคฟลาคาร์บอนนะคะส่วน ปุ่ม smart keyless นะคะปุ่มเปิดปิดประตูจะเป็นสัมผัสเอานะคะลูกค้าปุ่มสัมผัสจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะก็มีกันสาดมาให้ครบทั้ง4บานเลย มาดูด้านหลังนะคะฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาดูต่อด้านหลังรถนะคะนี่ลูกค้าสวยงามมากเลยนะคะด้านหลังรถมีครีบฉลามด้านบนมาให้ด้วยนะคะเป็นสีดำแล้วก็จะมีสปอยเลอร์เล็กๆน้อยๆนะคะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ส่วนฟิล์มไล่ฝ้าก็มีมาให้เลยนะคะไฟท้ายของเขานะคะก็เป็นหลอดไฟ LED นะคะเขาตกแต่งออกแบบได้สวยมากเลยไฟท้ายของเขานะคะยาวตั้งแต่ ด้านท้ายจนถึงท้ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่สวยงามมากด้านล่างก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะลูกค้า สเกิร์ตด้านล่างนะคะก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำนะคะก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยสวยงามมากเดี๋ยวแอดมินจะเปิดที่เก็บของด้านหลังให้ดูนะคะว่าเราจะสามารถใส่สัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะคะที่ประตูด้านหลังนะคะประตูที่5นะคะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะลูกค้ากดปุ่มแล้วเขาก็จะ ดันขึ้นไปเองนะคะนี่กว้างมากเลยนะคะสามารถใส่สัมภาระเยอะพอสมควรนะคะหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีสัมภาระเยอะก็สามารถพับเบาะตัวนี้ดันไปด้านหน้าได้เลยนะคะก็จะมีไฟเก๋งด้านหลังมาให้ด้วยก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพื่อเพิ่มความสว่างให้แก่ตัวรถนะคะก็จะมีถาดรองของนะคะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวแอดมินจะพาชมภายในตัวรถนะคะรถคันนี้นะกว้างแล้วก็หรูมากทรงสปอร์ตมากเลยลูกค้าประตูด้านหลังนะคะแล้วก็แค่กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะปิดเองอัตโนมัตินะคะมาดูเลย ในส่วนของ ภายในตัวรถนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเพดานด้านบนจะตัดกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีเบจเพื่อเพิ่มความสว่างนะคะ เบาะของเขาก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ ตรงกลางก็จะมีรูระบายอากาศมาให้นะคะ เบาะใหญ่นะคะ แล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนุ่มมากเลยลูกค้า คอนโซลด้านหน้าของเขาก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ลูกค้า วางของตกแต่งวางพระเครื่องได้เยอะพอสมควรนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ 1 ตัว แล้วก็ตรงเสาด้านบนตรงนี้อีก 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นอยู่ในเบาะอีก 1 ตัวนะคะ นี่ค่ะอยู่ข้างๆที่ปรับเบาะอีก 1 ตัวนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB AUX ก็สามารถเชื่อมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay เป็น แอปนำทางนะคะ ก็สามารถเชื่อมได้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะ ส่วนระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ มาดูเกียร์รถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงด้านล่างเกียร์นะคะ ก็จะมีเป็นเบรกมือระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชัน Drive Mode นะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานได้สะดวกสบาย พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านนะคะ สีดำแล้วก็ตรงนี้นะคะจะตกแต่งด้วยลายเคฟลาคาร์บอนนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 25,000 กว่ากิโลนะคะ รถปี 2023 ไมล์น้อยมาก รถคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนฝั่งขวาตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Honda HR-V นะคะ ก็สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ทางร้านเราก็มี บริการนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ เซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับค่าตัวเจ้าตัวคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 878,000 บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่านะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้า สนใจอยากซื้อสดก็ทักแชทเพจเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ที่เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ